สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกิตติยากรทองมีนะคะ วันนี้จะมา present งาน นิราศนรินทร์คำโคลงค่ะ บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ตาบคุณคิริคนขาดสลายแลแม่ รักบ่หายตาบหายหกฟ้า สุริยจันทร์ขจายจากโลกไป ลือ ไฟเล่นล้างสีลา หนล้างอะไร คำอธิบายศัพท์นะคะ ตราบ หมายถึงจนถึง เมื่อ เช่น ยังมีลมหายใจอยู่ตราบใดก็ถือว่ายังมีชีวิตอยู่ตราบนั้นค่ะ ขุน หมายถึงใหญ่ เช่น ขุนเขา คิริ หมายถึง ภูเขา ค่น หมายถึงโคลน หรือว่าล้มหรือทลายลงค่ะ ขาด หมายถึงแยกออกจากกัน เพราะถูกดึง ตัด หรือฉีก เป็นต้นค่ะ สลาย หมายถึงสูญสิ้นไป เช่น ฝันสลาย แล เป็นคำสร้อย มีความหมายว่าอย่างนั้นหรือเป็นเช่นนั้นค่ะ แม่ เป็นคำสร้อยใช้ขยายความเฉพาะบุคคล หรือเป็นคำเรียกร้อง รัก มีใจผูกพัน ด้วยความห่วงใย บ่ แปลว่าไม่ หาย หมายถึงหาไม่พบ ไม่ปรากฏ หกฟ้า ฟ้าทั้งหกหมายถึงสวรรค์ทั้งหกชั้นเรียกว่า ชกามาพจรค่ะ สุริยะ หมายถึงพระอาทิตย์ ดวงจันทร์ จันทร์ หมายถึงพระจันทร์ ดวงเดือน ขจาย หมายถึงกระจาย จาก หมายถึงออกไปให้พ้น โลก หมายถึงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งมีขนาดใหญ่เป็นอันดับห้าในระบบสุริยะ เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ลักษณะอย่างรูปกลม ไป หมายถึงเป็นคำประกอบกริยา แสดงทิศทางออกจากตัวผู้พูด ใช้ตรงข้ามกับคำว่ามา รือ เป็นคำสร้อยมีคำความหมายเชิงคำถาม เหมือนกับคำว่าหรือ ไฟ หมายถึงผลที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมี ซึ่งก่อให้เกิดความร้อน แสดง แสดงแสงสว่างและเปลวไฟคือกลุ่มแกลกลุ่มแก๊ส ที่กำลังลุกไหม้ทำให้ไหม้สิ่งต่างๆ แล่น เชื่อมถึงกัน เช่น นอกชาย นอกชาน แล่นถึงกัน ล้าง ทำให้หมดสิ้นไปโดยใช้สิ่งเช่น น้ำ หรือไฟเป็นต้น สี่ล่า ทวีปทั้งสี่คือ อุตรกุรุทวีป เหนือ บุพวิเทหทวีป ตะวันออก ชมพูทวีปใต้ และอมร อมรโค ยานทวีป ตะวันตก ห่อน ในกาพย์กลอนใช้แทนไม่ อาลัย หมายถึงความห่วงใยพัวพัน ความระลึกถึงด้วยความเสียดาย ถอดคำประพันธ์ แม้ภูเขาจะทลายลง สวรรค์ทั้งหกชั้น ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์สูญหายไปจากโลกนี้ ไฟไหม้ทวีปทั้งสี่จนหมดสิ้น แต่ความรักความอาลัยของกวีต่อนางอันเป็นที่รักก็ไม่มีวันหมดไป วิเคราะห์คุณค่าบทประพันธ์นะคะ วิเคราะห์คุณค่าบทประพันธ์ หนึ่ง คุณค่าด้านวรรณศิลป์ หนึ่งจุดหนึ่ง ความงามเรื่องเสียงนะคะ มีการเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ ในบทนี้นะคะ จะเห็นว่ามีการเล่นเสียงพยัญชนะ เค ในคำว่าขุน คิ ข้น และขาดค่ะ มีการเล่นเสียงพยัญชนะ ล ในคำว่า แล่น ล้าง ล่า ไล และมีการเล่นเสียงพยัญชนะ เจ ในคำว่า จัน จาก และจากค่ะ หนึ่งจุดสอง นะคะ การเล่นเสียงสัมผัสสระคือการใช้คำที่มีสระและตัวสะกดเดียวกันเนี่ยนะคะ มาสัมผัสกันและก่อให้เกิดความไพเราะค่ะ เช่นอย่างบทข้างต้นนะคะ ในบทนี้เนี่ยค่ะ จะมีการเล่นเสียงสระระหว่างคำว่า หลาย กับหาย และจายค่ะ หนึ่งจุดสาม นะคะ การใช้ภาพพจน์โวหาร หนึ่งจุดสาม แล้วก็จุดหนึ่ง ในบทนี้นะคะ มีการใช้ภาพพจน์โวหารอติพจน์ คือการกล่าวเกินจริง ด้วยเจตนาเน้นข้อความที่กล่าวไปนั้นนะคะ ให้มีน้ำหนักเพิ่มยิ่งขึ้นเพื่อให้เกิดความรู้สึกเพิ่มขึ้นค่ะ เช่นบทข้างต้นนะคะ คือ หมายความว่าแม้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์จะสลายไปแล้ว ไฟไหม้ทั้งทวีปทั้งสี่ แต่ความรักความอาลัยที่มีที่กวีมีต่อนางอันเป็นที่รักก็ไม่มีวันหายไปค่ะ สองนะคะ คุณค่าด้านเนื้อหา สองจุดหนึ่ง ค่ะ ได้รับความรู้ชื่อทวีปทั้งสี่ค่ะ แล้วก็ สองจุดสอง ได้รับความรู้ชื่อสวรรค์ทั้งหกชั้นค่ะคุณค่าด้านอารมณ์นะคะ คุณค่าด้านอารมณ์เนี่ยค่ะ หมายถึงแรงบันดาลใจที่เกิดผู้ประพันธ์แล้วถ่ายทอดมาถ่ายทอดเชื่อมโยงมายังผู้อ่านค่ะ ในบทนี้นะคะเนี่ยค่ะ จะแสดงให้ถึงความรักและอาลัยมาก ถึงแม้ภูเขาเนี่ยค่ะจะพังทลายลง สวรรค์ทั้งหกชั้น ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ สูญหายไปจากโลกนี้ ไฟไหม้ทวีปทั้งสี่จนหมดสิ้น ความรักของกวีต่อนางผู้เป็นที่รักเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีวันจางหายไปค่ะ วันนี้ก็ขอ